ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้ผมครั้งนี้จะวนมาถึง Link แล้วนะครับผม Deck Profile วันนี้ก็จะเป็น Link Joker นะครับผมสาย Dark Zodiac นะครับผสม Hafnium นะครับที่ full นะครับผมมีของ WP 17 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นทางเลือกให้กับน้องๆแล้วกันนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราจัดเป็น Dark Zodiac นะครับ Imaginary Dark Zodiac อะไรต่างๆ ไป อันนี้เราก็จะมาเป็น Hafnium มั่งนะครับ แล้วทีนี้ของก็ full แล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่รีทำ Dark Zodiac กับพวก Imaginary พวกนั้นเพราะว่าจริงๆในยุคนั้นมันก็ full แล้วแล้วผมบอกว่าก็แค่เปลี่ยนตัวนั้นเป็นโบไลเฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือทำต่อไปเลยแล้วกันนะครับนะขอทำต่อไปเลยนะครับ โอเคมาก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck นี้คือการจัด deck ที่ผมถนัดนะครับแอดมินเราถนัดนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบกันมาแล้วและคิดกันมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับผมประมาณนี้โอเค มาที่ตัวเริ่มครับ ถ้า van เข้าสู่สภาพ Legion นะครับผมนะ แล้วก็ถ้า van อยู่ในสภาพ Legion นะครับ แล้วมีตัวล็อกอยู่แล้วนะครับ สามารถ counter blast 1นะครับ เอามันเข้าสู่ soul นะครับผมแล้วก็เลือกล็อกหน้ากับหลังอีกตัวเท่ากับว่าได้ล็อกเพิ่มอีก 2 ตัวเลยนั่นเอง counter blast แค่1เองง่ายมากนะครับ ที่ trigger ก็จะเป็นคีนะครับผมเป็นคี Star Vader ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเป็น trigger เป็น Star Vader ทั้งหมด 8 ใบนะครับ แล้วก็ คิวนะครับ ดอ4คิว4ขออภัยครับข้ามดอเชยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็เรียกได้ว่าคล้ายๆพาลาดินนะครับผม ก็เน้นลุก นิดหนึ่งนะครับสำหรับสายนี้ ต่อมาครับเกรดหนึ่งครับผมโวไลนะครับ ตีฮิตเลือก rear guard ที่ล็อกอยู่นะครับทำโอเมก้านะครับผมนะเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะจริงๆก็ล็อกข้าม turn นั่นแหละนะครับตัวต่อมาตีหมื่นครับติด Star Vader ครับผม PG ติด Star Vader นะผมจริงๆใส่ควินวอยใบหนึ่งก็ได้แต่เนื่องจากผมไม่ค่อยชอบนะครับ ขอเป็น PG ล้วนเลยแล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าน้องๆหาไม่ได้จริงนะครับ ใครเปิด MCP มามันมี PG ของ Deleter อยู่เอามาใส่ได้ แต่ deck จะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแค่นั้นเอง คือบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นติดชื่อทั้งหมดไงแต่ก็ อาจจะสำลักได้นิดนึงในบางจุดนะครับสำหรับตัวที่ต้องเขา Star Vader ทิ้ง Star Vader นะครับ ต่อมาครับเป็นตัวที่ไว้ถอด soul 1และชี้1ตัว1ตัวนะครับบวก5,000นะครับ เมื่อตอนมันลงช่อง rear guard นั่นเอง ก็ unit นี้ผมจะใส่ไว้2ใบเพื่อ soul deck มันค่อนข้างแน่นครับนะเราจะได้เอา soul มาไว้หมุนทำนู่นทำนี่ได้ก็ใส่ไว้แค่2ใบพอสุดท้ายก็จะเป็นตัวพาราเดียมนะครับผมที่สามารถเมื่อฝั่งข้าม unlock ก็ counter blast 1ออกมาเข้า soul ล็อกต่อไปเลย ก็ได้ผมทั้งหมดก็มา14 ใบตามนี้เลยนะครับ มันจะอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ แต่หลักๆก็จะ โบไลต่อหลัง van นั่นแหละไม่ใส่พวก boost หมื่นให้ van มา เกรด2นะครับผมนะครับก็จะเป็นลาดอนนะครับผมตัวตี12นะครับติด Star Vader นะครับอันนี้ก็เอามาเล่นคู่กับ Hafnium นะครับผมต่อมาก็เป็นขาของDark Zodiac นะครับผม4ใบเลยอันนี้ก็ตี hit soul blast 1เปิด top deck 5ใบหาตัวชื่อเหมือน van นะครับแล้วก็ถ้าไม่เจอก็ไปเรียงไว้ใต้กอง และสุดท้ายก็ไม่ใส่ไม่ได้ครับนะ Star Vader แห่งดาวฝาแฝดนะครับผมโฟตอนนะครับเมื่อมีตัวล็อกอยู่ในสนามอยู่แล้ว เมื่อลงมันเข้าสู่ช่อง rear guard ปุ๊บสามารถล็อก 1 ตัวได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า เก่งมากแล้วก็เป็นร่างอวตารของโคลินด้วยนั่นเองนะ สำหรับน้องๆที่ดูนะครับจะรู้ว่าโฟตอนคือร่างอวตารของโคลินนะครับผมโอเคมาที่เกรด3ครับผม Hafnium นะครับนะมีน้องๆขอมาว่าพี่จัด Hafnium หน่อยก็เนี่ยครับ Hafnium เดี๋ยวจะมีสายมันอีกสายนึงที่เป็นของตัวมันเองเลยนะแต่ว่าจริงๆผมว่าขอดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเก่งแค่ไหนแต่อันนี้ผมว่าเก่งสุดแล้วนะครับกับ Dark Zodiac นะครับ Hafnium จะมี2ความสามารถครับความสามารถล่างก่อนเป็น active Counter Blast 2ครับล็อกแถวหลังฝั่งตรงข้าม1ใบคล้ายๆเนบิวล่านะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่ความสามารถที่ดีของมันคือความสามารถเมื่อมันอยู่ในสภาพ Legion นะครับผมเดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังแล้วกันนะเพราะเนื่องจากสายตาผมไม่ค่อยดีนะครับผม โอเคเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับผมถ้า vanguard คุณอยู่ในสภาพ Legion นะครับเลือก rear guard ของคุณตามจำนวน unit ที่ถูกล็อกนะครับและ rear guard ทั้งหมดที่คุณเลือกบวก 5,000 จนจบ turn ก็หมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามถูกล็อก 5 ใบเราสามารถชี้ rear ของเรา 5 ใบทุกตัวจะบวก 5,000 ทั้งหมดนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอาจริงๆแค่ 4 ใบก็พอถ้า 4 ใบนี่ก็คือซ้ายขวาที่มีตัว boost ด้วยอะไรเนี่ยก็บวก 5,000 ก็ฝั่งข้ามเริ่มกาดยากแล้วครับเลยใส่ไว้ 2 ใบนะครับผมแล้วเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับนะเดี๋ยวจะ combo ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคก็ต่อมาการเนสตาครับใส่ไว้ 2 ใบเช่นกันนะมีความสามารถในการที่เมื่อเข้าสู่ทับ Legion ปุ๊บเลือกล็อกหน้าและหลังอย่างละตัวได้นะครับสุดท้ายครับไม่ใส่ไม่ได้เลย Dark Zodiac นะครับผมที่มีความสามารถคือถ้าทิ้งตัวมันเองนะครับนะทิ้งการ์ดที่ตัวชื่อเหมือน van นะครับนะไม่ว่าจะเป็นถ้ามัน Legion อยู่ก็จะเป็นตัวข้างมันหรือมันก็ได้ก็เลือกล็อก2ตัวแถวหน้าแถวหลังอย่างละตัวนะครับแล้วก็ถ้ามันเข้าสู่สภาพ Legion ก็สามารถ counter blast 1นะครับแล้วก็ทำให้ติดสถานะเป็นโอเมก้าได้เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้ด้วยว่าไอสถานะโอเมก้ามันเนี่ยคืออะไรนะครับผมเป็นยังไงเพราะเห็นน้องๆหลายๆคนพูดอยู่เหมือนกันว่าไม่เข้าใจนะครับโอเค วิธีการเล่นครับไม่ยากนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ตอนเล่นอาจจะ ride เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นจริงๆผมแนะนำให้ตัวนี้มันไหลข้างนะครับนะและต่อหลัง van ก็คือเตรียมโวไลน์ไว้เลยนะครับเตรียมให้โวไลน์ไว้เลยนะครับผมโอเคในช่วงเกรด2ก็ ride ปกติแหละครับนะถ้าเป็นไปได้ก็ลาดอนก็ได้ครับนะถ้าไม่รู้จะ ride อะไรตัวนี้เอาออกข้างนะเผื่อเราจะเจียนกลับอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วอาจจะจั่วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไว้เจียนอะไรก็ได้นะครับผมไม่อยากเอาคู่เจียนใส่เข้าไปมากเพราะว่ามันคือคู่เจียนของตัวหลักนะเพราะในช็อตแรกๆจะยังล็อกไม่ได้นะครับนะยอมตีเอาลาดอนตี 9,000 ไปเถอะนะครับ ก็ตีเลยครับ 9,000 van ได้ trig อะไรว่าไปนี่ก็ 14,000 van 19,000 van อะไรก็ว่าไปผมตีฮิตก็สามารถ soul blast 1สมมติตี hit นะ soul blast 1เปิด5หาตัวชื่อเหมือน van ก็ได้ เจอไม่เจอไม่รู้ก็ได้เรียงไว้ก่อนนะครับนะแค่นั้นเองคือจริงๆจะเอาหลุมครับ และทีนี้นะครับวิธีการเล่นนะมันคือ มี 2 วิธีการนะครับ แต่ว่ามัน ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ perfect ทุกรอบนะ แต่จะสมมุติไอ้รอบที่มัน perfect แล้วกันคือเป็น Dark Zodiac เลยก็ได้นะครับ สมมุติฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี rear guard ลงแน่น ๆ อะไรอย่างนี้เลยก็ว่าไปนะครับ โอเค เป็น Dark Zodiac เลยทำไมบอกน้องอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่เอากราเนตก่อนนะครับ มันไม่ได้ใช้ คือจริง ๆ จะเป็นตัวไหนก่อนก็ได้ครับ แต่คือ Dark Zodiac มันถ้าเป็นเจอ clan ที่ตีเราเร็วอย่าง Aqua Force เนี่ยมันได้ล็อกต้นเกมแน่นอนนะครับ ถ้าเขาไม่เสพทิ้งก็คือบีบบังคับให้เขาเสพแถวหน้าทิ้งไปเลยแหละนะครับ เพราะว่าเราจะทำการล็อกเขานะ แล้วพอถึงที่ turn เราLegion ได้นะครับเออข้อดีของ Dark Zodiac อันหนึ่งคือ มันเจียนได้เลย แล้วไม่ต้องถ้ามันยังไม่ไอ้นี่แต่ว่าคือถ้ายังไม่ถ้า turn ที่ผมบอก turn ที่ Legion ได้คือ ฝั่งตรงข้ามมีตัวพร้อมให้ล็อกแล้ว แล้วเรามีค่า cost ก็คือร่างของมันเองไม่ว่าจะข้างไหนก็ได้ พร้อมที่จะล็อกแล้วนะครับ ก็จัดการซะนะครับ ผมสับมันเลยนะครับ โอเคอ่ะ สมมุติใน turn นั้นที่ฝั่งข้ามสมมุติมีการ์ด5ใบ5ใบแล้วนะครับ น้องๆแบบพี่นี่เขามี5ใบแล้วนะครับ ผมอยากล็อกเขาแล้วนะครับ ก็ประกาศ Legion เลยอ่ะ Legion ปุ๊บโอเค ก็ counter blast หนึ่งอ่ะในตอน Legion นะสามารถ counter blast หนึ่งก่อนได้นะถ้าถึงยังไม่มีตัวล็อกก็ตามนะครับผม counter blast หนึ่งเสร็จปุ๊บน้องๆอาจทิ้งตัวมันเองนะครับอาจจะทิ้งอ่ะเป็นเกรด3แล้วกันทิ้งปุ๊บ ทำล็อกหน้าและล็อกหลังฝั่งตรงข้ามอย่างละตัวนะครับผมน้องๆอาจจะล็อกหลังกลางนะครับ ล็อกตัวนี้กับตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โดยประมาณก็ทีเนี้ยไอตัวที่ถูกล็อกเนี่ยมันจะติดสถานะโอเมก้าเลยคือ มันการปั๊มสถานะไว้ก่อนก็คือถ้ามีตัวที่ถูกล็อกใน turn นี้จะกลายเป็นโอเมก้าเลยแค่นั้นเองนะปกติถ้าสมมติตัวนี้สั่งล็อกใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมมตินะสมมติผมเป็นคนถูกล็อกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราใน turn นั้นมันทำการ Legion และ counter blast หนึ่งด้วย มันจะกลายเป็นอย่างนี้เลยมันก็คือโดน2 turn ไปเลยนั่นเองนะครับนะสำหรับน้องๆที่ไม่เข้าใจนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็มันอยู่ที่ว่าน้องๆอยากได้5ใบหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ น้องๆอยากได้5ใบหรือเปล่า อยากจะโอเมกล้วยเอ้ยโอเมก้าเขาเลยหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะ ถ้าสมมติเขาลงไม่เต็มมีแค่หน้ากับหลังก็ใช้ skill แค่นี้จบแล้ว แล้วก็แช่2ตัวนั้นให้เป็นโอเมก้าซะนะผมแต่ถ้าสมมติเขามีตัวหน้าอีกตัวหนึ่งผมก็แนะนำนี่ครับโฟตอนนะครับผม ลงไปแล้วก็เลือกล็อกหน้าเขาอีกตัวหนึ่งก็ล็อกเป็นตัว V นะครับที่ผมบอกเราคือล็อกเป็นตัว V นะ แล้วก็3ตัวนั้นถูกโอเมก้าไปเลย โดยปริยายนะครับผม แล้วทีนี้ก็ จริง ๆ มันวางสนุกได้นะ จริง ๆ ล็อกเป็น อันนี้มาบอกล็อกตัวอะไรก็ได้ที่ถูกล็อกใช่ไหมอันนี้ล็อกนี่นี่ใช่ไหมถ้าในกรณีคือล็อกตัวนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่าใน turn หน้าจะใช้ skill ของเจ้านี้ด้วยก็ได้นะ โอเค แต่ล็อกเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ1 2 3สมมติเขาไม่มี rear guard ในช่องนี้นะเขาเป็นมี rear guard เป็นประมาณอย่างนี้ ก็จะล็อกเขาอย่างนี้1 2 3โอเค นะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ skill ตัวนี้ turn ต่อไปเดี๋ยวน้องๆจะได้รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ หลัง van ถ้าอยาก boost ครับ ผมก็แนะนำนะครับ มีตัวดีๆหนึ่งตัวคือโวไลนะครับ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโวไลถ้าไม่เจอ clan เผาเลยแค่ล็อกเหมือนกันนะครับ ก็ลงกันอย่างนี้เลยก็ได้ กดดันดีครับนะ ก็ตีเลยอ่ะ14,000ก่อนก็ได้มันเบาเนาะแล้วก็อันนี้27,000นะครับผมนะตีฮิตจะทำโอเมก้าอีกก็ไม่ได้แล้วนะครับมันติดโอเมก้าไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราเตรียมไว้เพื่ออนาคตนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น16,000 21,000 26,000รายข้างนี้ก็ว่าไปนะครับผมอ่ะแล้วก็จบใน turn นั้นนะครับ van เขาจะตีได้โดดๆตัวเดียวแล้วเขาอาจจะลงอีกเลนหนึ่งมาตีเพราะเราล็อกเป็นตัว L นะครับ เป็นตัว L ยังไงก็ได้อ่ะเรียกว่าตัว L แล้วกันเนาะ นะเพราะล็อกใบนี้ใบนี้ใบนี้เข้าไปนะครับแล้วเขาจะลงมาเลนหนึ่งนะครับเพื่อกดดันให้เขาลงนั่นเอง และใน turn นี้สถานะพอจบ turn เขาปุ๊บสถานะมันจะกลายเป็นการล็อกธรรมดานะครับเราถ้าเรามีHafnium อยู่บนมือนะครับนะผมก็แนะนำให้คือประกาศ Legion เลยครับ ประกาศ Legion เลยนะครับต้องดูหลุมนิดนึงนะเล่นก็ต้องระวังหลุมสักนิดหน่อยนะครับผมนะ โอเคอ่ะ Legion เสร็จปุ๊บ Hafnium ตอนตีมันจะบวกพลังใช่ไหมนะผมจะใช้ skill ตัวนี้ก่อน counter blast หนึ่งเอามันยัด soul ไป ไอ้นี่คือจริงๆตั้งแต่เล่นมาต้นเกมนี่ใช้ soul แค่2ใบนะ Dark Zodiac กับไอตัวหมาก็คือจะล็อกไอ2ตัวที่เหลือที่ตอนแรกเราจะล็อกเขาไว้อย่างนี้ใช่ไหมจะกลายเป็นโอเมก้าปุ๊บแล้วต่อ turn นี้เป็นธรรมดาแล้วก็เราจะล็อก2ตัวนี้เพิ่มนะครับถึงไม่เป็นโอเมก้าไม่เป็นไรนะครับนะก็เราจะล็อกก็คือเราจะล็อกอ่ะง่ายๆนะครับล็อกเพื่ออะไรเพื่อใช้ skill ตัวนี้ให้เลือก5ตัวมันบวกพลังได้นะครับผมนะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งข้างนี้จริงๆอ่ะผมแนะนำว่าจริงๆถ้า perfect ก็เป็นโบไลหมดแต่ว่าถ้าผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับโยน 5,000 ให้1ตัวได้มันจะแรงนะครับก็สามารถ soul blast 1น้องๆหาถาม soul blast อะไร soul blast ในหมาเนี่ยออกมาก็ได้เผื่อกลับมาใช้ใหม่หรือ soul blast ไอ Dark Zodiac ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ และอย่างก็ถมหลุมไว้เพื่อเจียนต่อได้นะครับเราอาจจะชี้ให้ฝั่งนี้เพราะมันจะเป็น 21,000 ไปเลยนะครับ นะโอเคเราก็ตีไปเลย นะครับตัวนี้ตีไม่ต้องกด skill อะไรเพราะมันบอกตีอ่ะฝั่งตรงข้ามถูกล็อก5ใบ นะครับก็ตีเป็น มันจะโยนหลังมาด้วยหลังก็จะบวกอีกก็เป็น 32,000นะครับผมเพราะทุกตัวจะบวก 5,000 หมดนะเพราะว่าตอนนี้เราล็อกเขา5ใบใช่ไหมทุกตัวจะบวก 5,000 หมดก็เท่ากับว่าตัวนี้เป็น 32,000 ก่อนอาตี นะครับเลือก5ตัวตามตัวที่ล็อกก็คือบวก5,000นั่นแหละจริงๆถ้าไม่ถึงก็คือตามจำนวนที่เขาล็อกถ้ามี3ใบเราก็สามารถเลือก3ใบถ้าเลือก3ใบผมก็ส่วนใหญ่จะกระจายให้ข้างหมดนะครับ นะอ่ะอันนี้สมมติตีไปก่อนปุ๊บ ตีเสร็จปุ๊บสมมุติเกิดฮิตขึ้นมานะครับเราก็ทำการโอเมก้าแถวหน้าไปเลยก็ได้นะครับผม1ตัวนะครับก็คือล็อกต่อไปเลยก็ได้นะครับและก็ข้างนี้ตีอ่ะหมื่นจากตอนแรกเป็น 14,000 ตอนนี้มันจะกลายเป็น 24,000 นะครับถ้าสมมุติเกิดโจมตีฮิตก็สามารถ soul blast 1นะครับก็ถมหลุมเช่นกัน นะครับเพื่อ เตรียมเอาไว้เจียนใหม่อะไรว่าไปนะผมข้างสุดท้ายก็อันนี้บวกมาเป็น 21,000 แล้วนะครับแล้วก็บวกจาก skill ไอตัว Hafnium ให้อีกก็กลายเป็น 31,000 ได้นะครับผม 31,000 ถ้าได้ทิกก็เป็น 36,000 41,000 อะไรก็ว่าไปโจมตี van ถ้าตีฮิตอีกก็เช่นเคยครับเอา skill ตัวนี้ โอเมก้าเราก็จะโอเมก้าแถวหน้าฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ง่อยๆไปเลยนะครับผมตามนี้นะครับนะพอเราจบ turn เราปุ๊บเข้า turn ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็จะถูกล็อกอยู่5ใบแล้วมีใบโอเมก้า2ใบคือแถวหน้าสมมุติโจมตีฮิตนะแล้วก็ ตัวพอจบ turn เขาเราจะตีโดนอะไรก็ตามฝั่งตรงข้ามจะถูก unlock หมด ไม่ใช่ unlock หมดแถวหลังฝั่งตรงข้ามจะถูก unlock หมดนะครับผมพวกนี้เราก็ทำการเสพทิ้งอะไรไปก็ได้ใน turn นั้นนะครับ นะอ่ะสมมุติถูก unlock หมดเนาะ unlock หมดเสร็จปุ๊บน้องๆอาจจะถามพี่ผมจะทำยังไงดีเขา unlock แล้วผมอาจจะตีไม่ได้นะครับใน turn นี้หรือว่าตีไม่ข้ามเส้นอะไรอย่างนี้พี่แนะนำครับ ยังไงก็ยังมี นะครับ ดาวฟอร์แฟดเราอยู่ก็คือโฟตอนนั่นเองนะครับสตาร์เวเดอร์ดาวฟอร์แฟดก็ลงไปปุ๊บล็อกหลัง van อีกตัวล็อกเป็นตัว V เหมือนเดิมครับแต่ทีเนี้ย สถานะโอเมก้าเขาก็เหลือล็อกธรรมดาแล้วนะ แล้วก็ จริงๆจะทะลึ่งลงโฟตอน2ตัวก็ได้นะครับล็อกไป4ใบนะครับแต่ว่า สมมุติ3ตัวแล้วกันนะ อีกข้างหนึ่งลงลาดอนเพราะจะให้มันตีทะลุขึ้นเป็น 17,000 ได้นั่นเองนะครับผมนะข้ามเส้นนั่นเองเราก็ตีเหมือนเดิมครับ สั่งตีฝั่งตรงข้ามถูกล็อก3ตัวนะไม่งงนะครับนะ อันนี้ก็ 27,000 ครับนะแล้วก็จ่ายเทคผมจะเลือกคู่ที่มันตีขึ้นอันเนี้ยคือตัวละ 5,000 5,000 สุดท้ายที่ลาดอนหรือจะเลือกคู่นี้ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นต่อด้วยโบไลไงมันต่อด้วยโบไลโบไลมันเก่งนะครับผมก็เลยเลือกข้างนี้โอเคเราอาจจะตีอันนี้ไปได้ trig อะไรเข้าไม่เข้าอะไรว่าไปถ้าเข้าก็ทำการโอเมก้าแถวหน้าก็แช่กันต่อไปนะครับผมนะแล้วเราอาจจะตีด้วยตัวนี้ก่อนก็ได้อาจจะตี อาจจะหวด van นะครับก็ดูอีกทีหนึ่งอาจจะตัวนี้ก่อนอ่ะ สมมุติได้ไม่ได้ trig อะไรก็20,000 26,000ถ้าได้ trig ก็เป็น 31,000 36,000อะไรว่าไปทิกก็แช่แถวหน้าอีกตัวเหมือนเดิมอย่าไปแช่แถวหลังเขาครับแถวหลังเขาไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่แถวหน้ามันตีเราได้ครับนะแค่ van ตีแรงเฉยๆเรายังกาดได้เรายังปาพีจง PG อะไรได้แต่ถ้า เป็นแถวหน้าเนี่ยมันตีเราได้แน่นอนแล้วก็ถ้าไปเจออย่างบูโน่อย่างเงี้ยอยู่หลัง van ก็ล็อกบูโน่ซะนะครับโอเมก้าบูโน่ไปเลยสุดท้ายก็จะเป็นข้างนี้ครับ20,000 22,000อะไรก็ว่าไปหรือได้ trig อีกอันหนึ่งอะไรว่าไปแต่ trig ส่วนใหญ่ผมจะถล่มข้างที่มี override อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะแล้วน้องๆอาจจะถามพี่เลยพี่จะใส่ กราเนตสตาร์มาทำไมอะครับพี่นะกราเนตสตาร์ที่ใส่คือกะหวังในช่วงที่ เขาถูกปลดล็อกมาแล้วก็ตีไม่ฮิตเราตีไม่ฮิตอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือกรณีเมื่อกี้คือ perfect คือเราตีฮิตตลอดนะถ้าเกิดเราตีไม่ฮิตอย่างเงี้ยครับกราเนตสตาร์มันช่วยมาเปลี่ยนเกมในการลงปุ๊บแล้วล็อก2ตัวนะครับแล้วก็ตัวอีกเนี่ย boost แล้วก็ตีไปเรื่อยแค่นั้นเองหรือว่าโฟตอนลงช่วยล็อกเป็น3ตัวอะไรก็ได้แต่ว่าผมว่าไอ้ตัวนี้มันปิดเกมได้ค่อนข้างสวยนะครับเอา Dark Zodiac มาล็อกตอนแรกนะครับก็จะง่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ปิดเกมด้วยตัวนี้หรือว่าในช่วง turn สุดท้ายก็ในช่วงเล่นก็เล่นสามารถเล่นวนเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาได้แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันเนาะโอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามในวันนี้นะก็ เรียกได้ว่าเป็นคู่หนึ่งที่ผมอ่าน skill แล้วผมให้ความสนใจนะครับ ระหว่าง Dark Zodiac กับ Hafnium นะครับ เป็นคู่ตัวตี 12 ตัวไม่กี่ตัวหรอกที่ผมว่ามันมีความน่าสนใจในตัวนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะผมแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel ครับผมจะมี deck profile อย่างนี้ไหมเดี๋ยวแน่นอนนะ อันนี้ก็คือของใหม่แค่ทั้งหมดมีแค่ PG ที่เป็นของเก่าเท่านั้นเองนะครับนะเล่นลำ trigger หรืออะไรอย่างนี้ก็มีตอนนี้ก็จัดได้หมดแล้วนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ ลองไปจัดเล่นกันดูนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของเราแล้วผมสวัสดีครับ